สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับสวนพอเพียงของเรียนชุมชนเทศบาล3นะครับ วันนี้เราจะพามาแนะนำสวน อะไรวะ
สวยมาก
สวนพอเพียงชุมชนเทศบาล3ว่าโรงเรียนเราจะมีอะไรบ้างผักอะไรต่างๆนานาน่ากินเปล่าครับ เชิญเข้าเลยครับ
อันนี้คือต้นอะไรคะ
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับ ขอเชิญขออ่านด้วยครับ
อันนี้คือต้นหน่อไม้ฝรั่ง มันปลูกได้มาสักเดือนแล้ววะ
อันนี้เราข้ามไปเลยครับ ไปแนะนำถามครูเลยครับ ว่ามีความคิดไงที่จะสร้างสวนพอเพียงครับ ครูครับ ครูมีความคิดเริ่มต้นที่จะสร้างสวนพอเพียงเพื่ออะไรครับ
อันนี้เป็นสวนพอเพียงของโรงเรียนพอสามนะคะ สร้างไว้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนได้ศึกษา พืชผักสวนครัวพืชเศรษฐกิจพืชไฮโดรโปนิก แล้วก็มีการเพาะเห็ดเลี้ยงสัตว์ข้างในด้วย มีหลายอย่าง
แล้วความรู้ที่เราในการเพาะเลี้ยงพืชหรืออะไรต่างๆ นี้เราไปสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงได้บ้างครับ
ก็ได้สิก็เหมือนเช่น ถ้ามีห้องไหนมาเรียนอย่างนี้ก็จะสามารถอธิบายได้ว่า อย่างเช่นวิธีการปลูกพริกทำยังไงปลูกมะเขือ ผักพวกนี้จะเป็นผักที่มีอายุเก็บเกี่ยวสั้น ซึ่งเราก็จะหมุนเวียนกันภายในสวน ซึ่งเป็นผักที่ใช้จริงๆในครัวเรือนใช้ทุกวัน
แล้วก็เราก็จะรู้สรรพคุณของมันใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนเธอที่บ้านเธอปลูกไหมที่บ้าน
ไม่ครับ
ฮะเราต้องปลูกนะเพราะว่าบางทีผัก มันจะช่วยเหมือนเรากินเราไม่ได้ซื้อเราซื้อมาตอนแรกเราซื้อก่อน พอกินแล้วเราก็เอารากมาปักชำได้หมุนเวียนใช้ แล้วก็ด้านนั้นจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งจะเป็นพืชเศรษฐกิจ ถ่ายทางนู้นหน่อย
ปลูกได้ มากี่เดือนแล้วคะ
อันนี้มัน7-8 เดือนแล้วเก็บหน่อทุกวันเลย
7-8 เดือน
ต้นออกดอกต้นหน่อไม้ฝรั่งเป็นสุดยอดผักเลยหน่อไม้ฝรั่ง คือเราเป็นแบบพวกเคยกินผักไหม
จริงครับ
ผักนี้ผักอร่อยที่สุดเลยแล้วก็มีสรรพคุณเยอะด้วยมีประโยชน์เยอะด้วย
ผู้พักนี่อะไร ไอ้ตัวนี้คืออะไรคะ
มันคือเป็นดอกค่ะแล้วก็จะพาเมล็ดไว้ให้เด็กได้ศึกษาการเจริญเติบโตของพืชด้วยวงจรชีวิตของพืชของผักนี่ก็จะมีต้นองุ่นด้วย อยู่ข้างในอ่ะมาดูข้างในมีอะไรบ้าง แสดงว่าห้องนี้ไม่ได้มาเรียนสักทีใช่ไหม อ้าว นักเรียนต้องมาเรียนรู้ว่าในส่วนนี้มีอะไรมีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำไมต้องปลูกผักทำไมต้องอันนี้จะได้มีความรู้ติดตัวเราด้วยนะคะ ไปดูข้างในเลยค่ะ พาเพื่อนไปดูเลย
อันนี้คือต้นถั่วฝักยาว
อันนี้เป็นแปลงสาธิตการปลูกพืชไฮโดรโปนิกที่ปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินปลูกพืชโดยใช้น้ำ น้ำที่ได้ก็คือได้มาจาก พลังงานโซลาร์เซลล์แปลงเป็นเนี่ย คือไม่ได้ใช้ไฟฟ้าที่ ตามบ้านเรือนของเราใช้โซลาร์เซลล์อันนี้ทดลองปลูกหลายผักละจริงๆแล้วมันจะมีพวกผักสลัดผักอะไรแต่อันนี้ช่วงนี้ครูกำลังทำสะระแหน่ไฮโดรโปนิก ต่อไปผักที่ได้เราก็จะขายโรงเรียนบ้างหรือว่าแจกจ่ายนักเรียนคณะครูไปปลูกไปใช้จ่ายที่บ้าน
แล้วทำให้แมลงไม่ตอมผักครับ
จริงๆแล้วธรรมชาติของมันผักใช่ไหมพวกแมลงมันก็ต้องหากินของมันแต่ของเราดีหน่อยตรงที่แปลงผักของเรามีอะไร มีนกเยอะเนี่ยนกเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นระบบนิเวศมันเกื้อกูลกันนกก็จะมาคอยจิกกินแมลงอะไรอย่างนี้แหละทำให้โรงเรียนเราเนี่ย ปลอดอันนี้ด้วยเพราะว่า สัตว์เนี่ยมันก็จะคอยกินสัตว์เล็กๆไงมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงก็ได้ก็จะคอยระวังแต่พวกเพลี้ยพวกอะไรแต่ที่ปลูกมาก็ยังไม่ได้มีอะไร ไม่ได้ใช้สารเคมีด้วยใช้แต่ปุ๋ยคอก กับปุ๋ยหมัก อ่ะดูข้างในดูข้างใน
โอ้มีเรือนเพาะเห็ดด้วย
อ่ะเห็นไหมนี่ก็จะเป็นปลูกมะนาว โดยใช้ท่อ พวกผักต่างๆผักที่เรากินเราใช้ทุกวัน อันนี้แปลงสาธิตการปลูกหน่อไม้ฝรั่งแบบลงดิน เราจะได้เปรียบเทียบกันว่าปลูกลงดินกับปลูกใส่ท่ออันไหนเจริญเติบโตได้ดีกว่าอันนี้เป็นเรือนเพาะเห็ด ตอนนี้เขาปิดอยู่
เห็ดชนิดมีเห็ดชนิดอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นโรงเรือนเห็ดนางฟ้าซึ่งโรงเรียนของเราก็จะมีทั้งจำหน่ายแล้วก็นำไปแปรรูปก็จะมีขนม ที่ทำเอาเห็ดนางฟ้ามาเป็นหน้าคุกกี้อ่ะคุกกี้แล้วก็เอาเห็ดนางฟ้าวางข้างบนแล้วก็จะมีเป็นเห็ดฝอยนางฟ้ารสบาร์บีคิวรส อะไรพวก
แล้วก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับเราขอเจอไปพบกับจุ๊บจุ๊บจุ๊บต่อไปครับ
ไป